สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับสตางค์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนสตางค์นะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเครื่องปรุงแล้วก็ไปดูการผัดน้ำพริกหมูสับสูตรโบราณของพ่อนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้นะคะสตางค์นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีทำเนี่ยมีอะไร
อันดับแรกนะครับเราก็จะมีพริกเป็นพริกเม็ดใหญ่ผสมกับพริกแห้งจินดาที่เราใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่นี่ก็เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยจะลดความเผ็ดลงแล้วก็จะทำให้สีสันสวยงามส่วนอันนี้ก็จะเป็นหอมมีหอมมีกระเทียมมีหมูสับหมูสับเนี่ยเราจะใส่ปริมาณแล้วแต่ชอบแล้วกันแต่ในสูตรนี้ก็จะใส่อยู่ประมาณ 2-3 ขีดแล้วก็จะมีตัว น้ำตาล ตัวนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นมะขามเปียกนะครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้คือสูตรนี้เองเนี่ยแล้วแต่คนชอบนะครับแต่สูตรนี้เองเนี่ยเราจะใส่เป็นกะปิ ด้วยกะปินี้เราขอแนะนำเป็นกะปิสุราษฎร์บายชนิกาเพราะกะปิตัวนี้เองนี่จะมีความอร่อยทำแกงทำตำน้ำพริกอะไรก็อร่อยหมดที่สำคัญคือไม่เค็มและไม่ใส่แป้งไม่ใส่สี ก็
คือจะเอามาทอดให้มันหอม น้ำมันจะ อันดับต่อไปเราก็เอาหอม <coughs> ที่เราซอยไว้นะครับ มาทำให้มันสุกให้มันเกิดความไปพร้อมกันเลย เราทำง่ายๆไม่ต้องไปอะไรจริงจัง เขาเรียกว่าสูตรกะว่าจะอร่อย แต่รับรองอร่อยแน่ เมื่อพริกที่เราคั่วแล้วได้ที่เรียบร้อยเราก็เอามาโขลกนะครับ ใส่ไปที่โครก การเอาพริกไปคั่วนี่มันทำให้เกิดความหอมแล้วก็ ตำง่ายขึ้น อันนี้นะครับกะปิเราก็จะมาจี่ไฟให้มันหอมนิดนึง คือโดยปกติแล้วก็จะเอากะปิเนี่ยไปห่อใบตอง แล้วก็มาปิ้ง แต่ เนื่องจากครับหลังจากที่กะปิเราไปจี่ไฟให้หอมแล้วเราก็มาโขลกรวมกับพริกกับหอมกระเทียมที่เราตำนะครับ อันนี้หลังจากที่เราโขลกส่วนผสมของพริกแกงหอมกระเทียมกะปิเข้าด้วยกัน ละเอียดดีเลยแต่นี่อาจจะไม่ พอพริก ผัดได้ที่แล้วเราก็ใส่หมูสับตามต้องการนะครับ สูตรนี้ผัดขึ้นกระทะเลยก็จะใช้หมูเยอะหน่อย เราก็จะผัดหมูให้สุก ผสมกับน้ำพริกลงไป ถ้ามันแห้งก็เติม น้ำมันใช้น้ำมันผสมไปอีกนิดหน่อยได้นะหรือว่าใช้น้ำก็ได้แล้วแต่ ถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับ เราก็จะใส่เกลือไปนิดนึงเกลือไม่ต้องใส่ไปเยอะนะครับเนื่องจากว่าเราใส่กะปิไปบางส่วนแล้วอย่าเพิ่งใส่ไปเยอะ เดี๋ยวมันจะเค็ม สูตรนี้จะออก3รสนะครับ หวานเค็ม เผ็ดนิดนึง เปรี้ยว อันนี้แอบใส่ผง รสดีไปนิดนึง เพื่อความอร่อย น้ำมะขามขอเป็น3ช้อน จะเปรี้ยวนำ เพิ่มให้ช้อนหนึ่ง4ช้อน แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน รับรองสูตรนี้อร่อยแน่ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวนิดนึง
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกผัดหมูสับสูตรโบราณค่ะทุกคนนี่เป็นไง น่ากินมากแล้วก็มีหมู ทอดนะคะ แล้วไข่ต้มแล้วก็เป็นผักสดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง มันต้องกินกับข้าวอะเนาะ อร่อยมากทุกคน ทุกคนนะคะ ดูสูตรแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ เอาไปทำตามกันได้นะคะว่า รสชาติของตัวเองอาจจะไม่เหมือนในสิ่งที่ พ่อสตางค์ทำนะคะ ก็เป็นรสชาติของตัวเองไปนะคะ แต่ละคนที่ทำเอาไปทำขายก็ได้ อร่อยมากทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ จบคลิปแล้วนะคะ ทุกคนเอาไปทำตามมาได้นะคะสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ